สวัสดีค่ะ พบกับรายการแฟนดอมทีวีนะคะ ตอนนี้คุณพบกับบีมิม
และ Sha Em เองค่ะ
เป็นพิธีกรรับเชิญของเราค่ะ
เย
ตอนนี้ทุกค้นกำลังอยู่ในงานบรรยากาศที่คอนเสิร์ต จี ดี เอช นะคะ
ติ่งเยอะมากเลยค่ะ
บรรยากาศรอบๆค่ะ เฮ้ย ขอโทษค่ะ
ในมุมนี้ขาว
ก็เราก็อยู่บ้านเบลฝนค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมไหมคะสำหรับคนที่ไม่ได้มา
ก็อาจจะไม่ได้ร่วมสนุกด้วยใช่ไหมคะ มันก็พลาด เพราะว่างานนี้มันก็งานใหญ่เนาะแล้วอีกอย่างก็มันเป็นงานดีอ่ะ
งานอำลาแล้วว่าของ
ใช
จี ดี เอ่ส อะเนาะ
เพราะว่าจะจากกันแล้วเนาะ
วันพรุ่งนี้มีอีกวันค่ะ วันที่ยี่สิบ
ไปซื้อบัตรถ้าบัตรเหลือนะ
ใช่ค่ะ ไปร่วมสนุกได้นะ มีหลายบูธเลย
โอเค
แล้วต่อไปเราจะพาทุกคนไปพบกับ เรียกว่าอะไรดีอะทับหน้าของเบลฝนละกันค่ะ
ไปดูกันเลยดีกว่า
ค่ะ
น้องคุงค่ะน้องคุง
แล้วคิดไงกับคอนเสิร์ต สิบเอ็ด ปี จี ดี เอช ครั้งนี้คะ
คิดว่าในแม่ต้องออกมาสวยงามที่สุดค่ะ
นายแม่นี่คือใครขอคะ ขอความคิดเห็นเพิ่มเติมค่ะ
นายแม่นายแม่ก็คือฝนสนันทชัดนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ แล้วมีความรู้สึกที่แบบอยากจะบอกนายแม่ไหมคะ ถ้านายแม่ได้ดูคลิปนี้
กราบนายแม่ที่เคารพรักนะคะ
ไปไปสัมภาษณ์พี่บีมด้วยดิ
ก็รักนายแม่มากนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ชื่อหมาขาวนะคะ ผู้แทนจากสายมืด
ค่ะขอถามขอถามความคิดเห็นหมาค่ะว่าคิดไงกับคอนเสิร์ต
แล้วไงต่อวะ
สิบเอ็ด ปี จี ดี เอช ครั้งนี้คะ
ร้อนค่ะอึดอัดค่ะ ตอนนี้ไปวามีงานนะ คิดไม่ออก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาตามพี่เล มันร้อนนะคะ
ร้อนใช่ไหมคะ แล้วพิมชาล่ะคะ
ตอนเย็นนู่นไอเนี่ยโมลี่คริสต์มาสอะที่
มาดูเบลอย่างเดียวเลยค่ะตอนเนี้ย
เวลา อ่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกมาดูเบลคะ
ผัวค่ะผัวด้วยผัวด้วย
มาขอด้วยค่ะ
โอ้
มาดูมาขอด้วยค่ะ
ผัวด้วย บอกว่าเป็นเบลเป็นผัวด้วย
อุ้ย
เชียร์
ชอบเบลค่ะ เบลน่ารัก มาค่ะ มาค่ะต้องมืดแค่ในทวิต
ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนะคะ ชื่ออะไรคะ
อ๋อไลฟ์ผักค่ะ ฮัลโหล leader และติ่งทุกคนในด้อมเรา
ค่ะ ไลฟ์ผักคะ อยากถามว่าความรู้สึกของ
อ่าค่ะ
สิบเอ็ด ปี การมาคอนเสิร์ต สิบเอ็ด ปี จี ดี เอช ครั้งนี้เป็นไงบ้างคะ
คนเยอะมาก และไม่เคยเห็นมวลมหาประชาติ่งเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย
แต่ว่าส่วนมากที่ติ่งก็มีแค่พวกเราไม่ใช่เหรอคะ
รู้สึกอย่างนั้น นี่คือแบบติ่งอะติ่งมาแบบเยอะมาก ก็ดีสนุกเจอเพื่อนแล้วก็แบบเจอ account ในทวิตที่แบบ
ไม่เคยเจอหน้ากันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแบบบางทีถาม ชื่ออะไรอ่ะ บอกชื่อจิ๊บอ๋อจิ๊บกี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วจำชื่อผ่านทวิตเตอร์อะไร
อ๋อก็สนุกเลยเนาะคะ
เออ น่ารักดี
โอ้ค่ะ
ฮะ อะไรนะถาม
แล้วมีอะไรอยากจะบอกคนที่เราเมนอยู่ไหมคะ
โอ้เอางี้เลยเหรอ
ค่ะ
ก็
เผื่อเขาได้มาดูคลิปเราอะค่ะ
โอ้ยตายแล้วเขินไหมล่ะ สู้ๆนะ เบลฝน ก็ dance กระจายตีลังกาให้ได้ด้วยนะ พี่รอดูตีลังกาอยู่
โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นค่ะ
โอเค อาจารย์ thank you บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชนุ่นค่ะไลนุ่น
แล้วไรนุ่นนี่มาทำอะไรคะวันนี้
มาดูคอนเสิร์ตใช่ไหมจะมาทำไม
อ้าว
เออมาเชียร์
อ้าวแต่เมื่อกี้เห็นวุ่นๆอยู่นะคะ กับโต๊ะเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่โต๊ะเนี้ยค่ะ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ไปทำอะไรกันคะ
เมื่อกี้แจกบัตรคอนกันอยู่ให้บ้านเบลฝนอะไรอย่างงี้
แล้วได้ข่าวมาว่าไรนุ่นเป็นแอดมินบ้านเบลด้วยนี่คะ
บอกคนอื่นก็รู้หมดสิ
อ้าว
เออนะเนี่ย
<laughs> แล้วถ้าสมมติว่าเบลฝนได้ดูคลิปนี้ จะบอกเบลฝนว่าอะไรคะ
รักมากนะคะ ตั้งใจเล่นดีๆนะ
อ่า
เขินอ่ะคือยังไงก็พวกเราก็ตั้งใจดูน้องๆกันอยู่แล้วอ่ะทำให้เต็มที่ยังไงก็รักดี
<laughs> โอเคค่ะ ก็ ขอคำพูดประมาณสามคำค่ะ ที่จะให้เบลหรือฝนก็ได้ งั้นถามว่าอยากให้ต้าเหนืออะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เมียเหนิงค่ะสามพยางค์
โอเคค่ะ รับรู้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการให้สัมภาษณ์มากนะคะ
บ๊ายบาย เราไปสนุกกันนะนคร
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแป้งค่ะ
ค่ะ แล้วได้ข่าวว่ามาไกลมากเลยใช่ไหมคะ มาจากไหนคะ
มาจากสารคามค่ะ
โอ้ไกลจริงๆค่ะ <laughs> แล้วคิดไงกับการมาติ่งครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไกลดี
<laughs> แล้วมีความรู้สึกที่แบบว่า ถ้าได้ถ้าเบลฝนได้ดูคลิปเนี้ย จะบอกเบลฝนว่าอะไรคะ
โอ้ ไม่รู้บอกไงเลยเขินมากอะ
โอ้โห เอองั้นขอความรู้สึกที่แบบว่าประทับใจในส่วนไหนของงานคอนเสิร์ต จี ที เอส บ้างหรือเปล่าคะ
ประทับใจชุดหอยหลอดมากเลยค่ะ
<laughs> แล้วประทับใจพวกแบบแฟนดอมที่มาติ่งด้วยกันหรือเปล่าคะ
อ๋อก็ประทับใจเหมือนกันค่ะ
ก็เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเหมือนกันค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณ ปูแป้งมากนะคะสำหรับการให้สัมภาษณ์ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อใหม่ค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้มาที่คอนเสิร์ต จี ดี เอช ในฐานะการติ่งบ้านไหนคะ
ก็บ้านเบลฝนอยู่แล้ว
ต้องบ้านเบลฝนเท่านั้นใช่ไหมคะ แล้วอยากถามว่า มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการที่มาคอนเสิร์ตครั้งนี้คะ
ก็ตื่นเต้นนะ นอนไม่หลับ รู้สึกว่าแบบว่าต้องเป็นคอนเสิร์ตที่แบบเยี่ยมมาก
นอนไม่หลับเหมือนกันค่ะพี่ก็ไปเรียนมาตอนเช้า แล้วอยากถ้าถ้าเบลฝนได้ดูคลิปเนี้ยอยากจะบอกเบลฝนว่าอะไรคะ
ก็อยากบอกเบลฝนว่าเออขอให้มีงานเรื่อยๆ แล้วก็ แบบว่าอยากให้อยู่ด้วยกันไปอีกนาน
โอเคค่ะ แล้ว ต้องการจะพูดอะไรอีกไหมคะ ตอนนี้ให้พูดฟรีสบายเลย
ให้พูดฟรีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อยากให้มีงานคู่กันบ่อยๆดีกว่า จะได้แบบว่าไม่ใช่แค่ว่าเบลฝนก็เจอกันใช่ปะแฟนคลับด้วยกันเองอะก็จะได้เจอกันด้วยไง
อยากมีแฟนมีตด้วยใช่ไหม
เอออยากมีแฟนใช่
โอเคค่ะ แล้วนี่ใกล้จะปีใหม่แล้ว อยากอวยพรอะไรเบลฝนคะ
ก็อยากให้แบบว่ามีสุขภาพแข็งแรง อยากให้ดูแลสุขภาพมากๆ เพราะว่าก็ทำงานกันแบบว่า
หนักเนาะ
หนักใช่ไหมเออก็อยากให้ดูแลสุขภาพ แล้วก็คิดอะไรก็อยากให้สมตามนั้น
โอเคค่ะ งั้นขอบคุณพี่ใหม่มากนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อหยงอ่ะหรือพี่สายใหม่ก็ได้
โอเคค่ะ พี่สายใหม่มามาในวันนี้คือมาในฐานะอะไรคะ
เป็นยังไงดีอ่ะเป็นเป็นลูกน้องของแจนมินละกัน
โอเคค่ะแล้วพี่แจนมินนี่คือใครเหรอคะ
อ่า แจนมินเป็นแอดมินบ้านสนันค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ แล้วอยากถามว่าการที่มาดูแลหรือว่าเป็นลูกน้องแทนพี่แจนมินเนี่ยเหนื่อยมากไหมคะ
ไม่อ่ะ สนุกดีออก
โอ้สนุกด้วยแล้วก็อยากจะถามว่าถ้าเบลฝนได้ดูคลิปเนี้ยอยากบอกเบลฝนว่าอะไรคะ
โอ้โห ให้ดูเหรอ
บอกอะไร
ยิ้มบ่อยๆละกัน
อ๋อ
เออจะอยู่เป็นกำลังใจตรงนี้ อ่า ดูน้องๆที่น่ารักอยู่ตรงนั้นอ่า
ค่ะแล้วมันใกล้จะปีใหม่แล้วด้วย อยากบอกอะไรทั้งคู่บ้างไหมคะ
โอ้ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีของน้องนะคะ ก็เลยแบบ ปีหน้าก็ขอให้ดีกว่านี้ดียิ่งขึ้นขึ้น คิดอะไรก็ขอให้สมหวัง
ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากมีโอกาสเจอเขาเนาะ
อ่าก็ก็ก็แบบให้น้องมาเล่นทวิตเตอร์บ่อยๆก็ติดตามอยู่
โอเคค่ะงั้นขอบคุณโอป้าสายใหม่มากนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเปิ้ลนะคะ
โอเคค่ะ แล้วพี่เปิ้ลมาวันนี้มาเพื่อจุดประสงค์ใดคะ
มาเชียร์ทีมฝนเบลโดยเฉพาะ
โอ้โห
โอเคไหม
แล้วอยากถามว่าเมนใครคะ หรือว่าเมนคู่
จริง ๆ พี่เมนเบลไหม <laughs> พี่เมนเบลเมนเบลเมนเบล
โอเคค่ะ แล้วคิดยังไงกับการมาคอนเสิร์ต สิบเอ็ด ปี จี ที เอช ครั้งนี้คะ
ก็จริง ๆ ไม่เคยมาคอน จี ที เอส เลย ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรก ก็อยากลองดูว่าแบบเออปกติดูคอนแต่คอนเก่า อยากรู้ว่าคอนไทยแบบ
อ๋อ
เอ้ยจะฟินแบบที่เราอยากเห็นหรือเปล่า
โอเคค่ะ แล้วนี่ใกล้จะปีใหม่แล้วด้วย อยากบอกอะไรเบลฝนนะคะ ถ้าได้ดูคลิปนี้
อ๋อ ก็ อยากให้น้องเบลน้องฝนมีผลงานเยอะๆ แล้วก็จะคอยติดตามตลอดไป จริง ๆ พี่เมนเบลแต่ชอบน้องฝนด้วย โอเคเนาะแบบนี้ดีกว่าไหม
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณพี่เปิ้ลมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อฝนค่ะ
โอเคค่ะ พี่ฝน พี่ฝนมางานนี้แล้วมาเมนใครคะ
เมนเบล
อ๋อ
นะ
แล้วอยากถามว่ามีความรู้สึกยังไงกับการได้มาคอนเสิร์ต สิบเอ็ด ปี จี ที เอช ครั้งนี้คะ
มีเบลไม่มาไม่ได้
อ๋อ แสดงถึงความเป็นเมนเบลอย่างสุดซึ้งเลยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเบลฝนได้ดูคลิปเนี้ยอยากบอกเบลฝนว่าอะไรคะ
อืมรักทั้งเบลทั้งฝน
อ่าแล้วไหนบอกเมนเบลคะ
เออ
<laughs> ตอบยากแล้วค่ะ
ฝนก็มา ฝนก็รัก
ก็เขาเป็นแฟนกันเหรอเนาะเดี๋ยวนะ
เออไอ้ยะ
เอ้ย
ชงด้วยดื่มด้วย
แก้วแตกเลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นก็ขอบคุณสำหรับคำตอบมากนะคะ พี่ฝน
ค่ะ บ๊ายบายเบล
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเซอร์เลนค่ะ
เซอร์เลนมาทำไมคะวันนี้
วันนี้เหรอคะก็มาตอบีมิมนี่แหละค่ะเอ้ยไม่ใช่มาดูคนค่ะแหม
เดี๋ยวนะ แล้วรู้สึกไงกับสิบคน สิบเอ็ด ปี จี ที เอช ครั้งนี้คะ
รู้สึกดีมากค่ะที่ได้เห็นน้องเบลของเราร้องเพลงกับสนันนะคะ หรือเปล่าไม่รู้
ไม่แน่ใจเหรอคะว่าคนดีใจ
อยากฟังเบลร้องเพลงมากค่ะ เพลงช้างก็ได้เพลงชาติก็ได้ค่ะ
แล้วถ้าเบลฝนได้ดูคลิปนี้จริงๆล่ะ จะบอกเบลฝนว่าอะไรคะ
ก็รักเสมอและรักตลอดไปนะคะ
สนันมากนะคะ
น่ากลัวจริงๆเลยค่ะตรงนี้
สายมืดค่ะ
สายมืดมาส่งความคิดถึงค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณคุณเซอร์เลนมากนะคะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพลอยค่ะ
แล้วมาคอนเสิร์ต สิบเอ็ด ปี จี ที เอช ครั้งนี้มีความรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกว่ามันต้องออกมาดีแน่เลยค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเบลฝนได้ดูคลิปเนี้ย อยากจะบอกทั้งเขาทั้งสองคนว่าอะไรคะ
อ่าหนูไม่อยากเป็นนกแล้วค่ะจำหนูให้ได้นะคะ
แล้วจะจำได้ยังไงล่ะคะ ก็น้องชื่อพลอยขนาดนี้ คนอื่นก็ชื่อพลอยไหมคะ
ก็นั่นแหละค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับคำตอบมากนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวนะ เป็นเซลฟี่อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ชื่อชื่อพ่อบ้านครับ
ทำไมถึงชื่อพ่อบ้านคะ
ชื่อเล่นชื่อเอกครับเพราะฝนเรียกครับ
โอเคค่ะ คุณพ่อบ้านคะ มีความรู้สึกไงเกี่ยวกับการมาคอนเสิร์ต สิบเอ็ด ปี จี ที เอช ครั้งนี้คะ
ร้อนครับ ร้อนมากเลยครับ หัวเหอเสียทรงหมดแล้วครับ ร้อนครับ ร้อนจริง
แล้วอยากจะบอกอะ
ๆยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเราเรายังไม่ได้เข้าคอนครับ ยังบอกบอกอะไรไม่ได้
โอเคค่ะ แล้วอยากจะถามว่าถ้าเบลฝนได้ดูคลิปนี้ อยากจะบอกทั้งคู่ว่าอะไรคะ
เอ่อ บอกบอกเบลว่าเรียกชื่อพี่บ้างก็ได้ เจอกี่ทีก็เรียกพ่อบ้าน
อ่ะแล้วพี่ฝนล่ะคะ
อ๋อพี่ฝนเรียกชื่อแล้วมีปัญหาก็รักนะสนัน
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
รักแม่แม่นะคะ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟัดบีมค่ะ
พี่ฟาดบีมนี่คนเดียวกับที่วาด fan art หรือเปล่าคะ
คนละคนกันนะ
อ้าวแล้วคะ แล้วทำไมถึงทำไมถึงใช้ชื่อเดียวกันกับคนที่วาด fan art ล่ะคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
แล้วเอาละค่ะเข้าเรื่อง อยากจะถามว่ารู้สึกยังไงกับการมาคอน สิบเอ็ด ปี จี ที เอช ครั้งนี้คะ
รู้สึกรู้สึกผิดไวมากเลยค่ะแบบแถวนี้มันมีแต่เด็กมัธยม
อย่าว่าแบบนั้นสิคะ แล้วถ้าบอกเบลฝนได้ อยากจะบอกว่าอะไรคะ
บอกอะไรเหรอ
ถ้าเบลฝนได้ดูคลิปเนี้ยค่ะ อยากจะบอกทั้งคู่ว่าอะไร
บอกว่าสู้ๆนะคะ วันนี้ อืม แค่นี้แหละค่ะ เรียบร้อยวะ
ขอบคุณมากค่ะพี่บีมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะก็ได้ถามความรู้สึกของแต่ละคนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาพูดถึงความรู้สึกของเราเองด้วยค่ะ แล้ว Cha Em คิดว่าการมาคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ ก็ตอนแรกก็ fail fail นิดนึงที่ไม่ได้ซื้อบัตรกับพวกพี่ๆเขาเพราะว่า
พี่นุ่น
มามากับเพื่อนแล้วก็งบน้อยก็เลยได้แค่พันหนึ่งแต่ก็ไปนั่งอีกโซนนึงใช่ไหมคะ
เดี๋ยวถ่ายรวมบ้านกัน แต่ได้ข่าวว่าโชคดีค่ะ ได้บัตรห้าพันมา
ใช่ค่ะไปเล่นเกมแล้วอยู่ก็ได้บัตรห้าพัน
ช่วยเล่าหน่อยได้ไหมว่าได้บัตรมาไง
สองใบ ก็คืออยู่ๆก็ไปลงชื่อแล้วเขาก็เหมือนประทับดาวอันเนี้ยว่าเราลงชื่อ แล้วก็ไปนั่งเล่นไปอะไรกับพวกแฟนคลับกับด้อมเบลโฟนแล้วก็ลืมไปเลยว่าแบบเขามีนะห้าโมงครึ่งว่าแจกบัตรก็แบบตอนใจนี้จะไม่เดินมาดูแล้ว เพราะว่าเออคิดว่ายังไงเราก็มีบัตรแล้วเราจะไปทำไมยังไงเราก็คงไม่ได้หรอกแต่คือก่อนหน้านี้ก็คือพูดบอกว่าแหละกูต้องได้ กูมากับดวงอะไรเงี้ย
เออ มีการนี้ด้วย
แล้วก็สรุปว่าได้ค่ะ ก็เขาก็บอกว่าสระเอ ตอนแรกเราก็แบบสระเออะไรเงี้ยก็แบบไม่ได้คิดอะไรสักก็บอกชื่อมาก็แบบได้ก็ดีใจค่ะ
โอ้โห ก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะห้าบัตรห้าพันเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ความรู้สึกของเราเองก็ดีใจค่ะ ได้มากับด้อมเบลฝนเนาะ แต่ละคนก็คุ้นหน้ากัน
มีความ
ใครเพิ่งมาก็ได้รู้จักกันเนาะ
ใช่
ส่วนมากเราก็คุ้นกันในทวิตเตอร์อยู่แล้วอ่ะ
ใช่
เออ
อย่างเนี้ยรักกันรักกัน
นอนอนอรักกันรักกันโอ้ยเรารู้สึกว่าด้อมเนี้ยเป็นด้อมที่แบบว่าอบอุ่นนะรู้สึกเหมือนครอบครัวครอบครัวที่สองเลยอ่ะ
รักกัน ใช่
ว่าว่า
บางทีอยากมาหาเบลฝนก็ต้องมามามาเพราะว่าแฟนคลับด้วย
งานตามงานอื่น
<laughs> อยากมาเจอพี่พี่แฟนคลับ
เนาะ เออแบบพี่พี่เขาก็ใจดีกันมากเลยอ่ะ
ใช่ทุกคนอยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขอ่ะพี่พี่เขาน่ารัก
โอเค งั้นเราก็จบรายการเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ บ๊ายบาย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ไปดูไปชมภาพบรรยากาศโดยรวมกันดีกว่านะคะ
ไปดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ
ก่อนแล้วถ้าจะรวมเป็นบ้านเบลฝนอีกทีก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุยอีกทีนึงแต่น่าจะรวมได้
ดีกว่าว่าเขาชื่นชอบอะไรแล้วก็รักศิลปินคนไหนใน บี ที เอส ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ได้ไฟมาพร้อมอะไรมาพร้อม